สวัสดีครับ วันนี้เรามาทำภารกิจฉลองครบรอบ หก ปีกับเกม Free Fire กัน โดยภารกิจวันนี้เนี่ยก็คือเดี๋ยวจะมีการปิดตาไปตีรูบิกให้แตกนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าใครที่เห็นรูบิกแล้วเอ๊ะสงสัยว่ามันทำงานยังไงในเกมเนี่ยก็สามารถเข้าไปเล่นในเกมได้นะครับ
ครับ
เขาบอกว่าใครแพ้ต้องเล่นแบบเครื่องเล่นที่โหดที่สุดในนี้
โอ้โห
เออ
เฮ้ยแต่จะไม่กลัวนะ เพราะว่าไม่แพ้อยู่แล้ว
เฮ้ย
นี่น่าเสียนะเนี่ย
ผมกลัวมากเลยผมพูดตรงผมกลัวมากนะเนี่ย
งั้นเราร่วมมือกันดีกว่า
อ่ะ
งั้นพี่ปิมห้ามแพ้ใช่ไหม
มาพวกเราร่วมมือกัน
เออไปงั้นไปปิมครับเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยดีกว่าครับ
เออ
แล้วก็มาดูว่าใครจะชนะใครจะแพ้ และใครชอบใครก็เชียร์คนนั้นนะครับ ไป
หนึ่งสองหนึ่ง
หนึ่งสอง
เฮ้ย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 ลองหมุนลองหมุน
ซ้ายปิมซ้ายซ้าย
เอายังเอาเอายัง
ตรงไปค่ะตรงไป
เออ
ไม่ใช่
ขวาขวาอีกขวาอีกขวาอีก
ขวา
ขวาอีกขวา
ขวา
ขวา
ขวาอีก
ขวา
ขวา
หน่อยขวาอีกหน่อย
ขวาอีก
อะไร
ขวาอีก มั่วเนี่ยเนี่ยมั่วแล้ว
อันไหนอ่ะ
ไม่จริงไป
ไอ้ไหนหาไม่เจอ
สวยแล้วโอ
โอ้มัน้เร็วเกิน
อันนี้ได้ยัง ไม่ยากเท่าไหร่หรอกบอกให้งานเนี่ยกูไม่ขึ้นเว้ย
ง่ายอ่ะ โอ้ดูไปเริ่มเทิม
ขวาอะไรขวาก็ไปนู่นนี่ครับ เหลือเชื่อจริงๆว่ะเดี๋ยวพี่แป้งเจอผมแน่บอกให้
หนึ่
ศูนย์
สอง
สอง
งส
สาม
สองครึ่ง
ครบแล้ว
อง
สองหน่อย
ครบแล้วพี่แป้งเริ่มเลย
อย่าไปเฮี้ยขวานิดขวานิดนึง
ขวาขวายาวๆขวายาวๆขวายาวๆ โดยเออใช่ขวดเลยอ้าวมันต้องอย่างนั้น
นั่นแหละกองตีตีนะตีนะเออขวดเออขวดให้แตก
มันต้องอย่างนั้น
พี่แป้งหลังหันหลังพี่แป้งหันหลังตรงมาตรง
ขวา ขวา
พี่แป้งตรงพี่ขวา ขวานั่นแหละอีกนิดนึงอีกนิดนึงซ้าย
หลังขวา
เลยเออ
ซ้าย
เออ
โอเคปีกว่าเมื่อกี้เมื่อกี้เราใช้เวลาวันปีครึ่ง
ไม่เขาบอกว่าแบตกล้องเขาหมดเลยพี่
หนึ่
หนึ
ง่
ง
สอง
สองยังสองครึ่ง
อีกทีหนึ่งสามโอเค
สองนิดนิด ไม่มีใครพูดอ่ะลองลองลอง
ตรงตรงตรง
ลองไม่พูดดิ
ตรง
ตรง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 
ตรง ตรงตรงใกล้แล้วใกล้แล้ว
ตรงอีกตรงอีก
เอ้ยจะถึงแล้ว
ใกล้แล้ว สวยสวยตรง
เอ้ยไปขวาไปขวาเหอะไปขวาเหอะเดี๋ยวตรง
ไปอีก ไม่ตรงนี้ไม่ใช่ตรงนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ทำไมผมต้องช่วยคนไม่ใช่ตรงนี้ไม่ใช่ตรงนี้ไม่ใช่
เอ้ยอย่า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 ไม่ใช่ ไม่พี่ปิม พี่เชื่อพี่ปิมได้พี่ปิมเขาชนะแล้ว
อีกทีนึงอีกทีนึงเออเจอแล้วเจอแล้ว
ขวา ขวาไม่ใช่อันนั้นไม่ใช่
โอ้ เร็ววะเนี่ย
พี่แป้งช่วยเขาไหมเนี่ย
เมื่อกี้มีความรู้สึกว่าเหมือนจะตีหัวใครสักคนนะ
หัวปิม
ทำไมผมต้องช่วยคนไม่ใช่ตรงนี้ไม่ใช่
พี่อาร์ตหนึ่ง หนึ่งสองอีกสามรอบพี่สามพี่อาร์ตหมุนให้พร้อม
นะ
เฮ้ยเฮ้ยพี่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 เดินไปไหนน่ะ
นั่นแหละพี่อาร์ตตรงนั้นแหละพี่อาร์ต
ไปไหนไม่ใช่พี่ไม่ใช่พี่มาเตะเตะแล้วพี่
แย่แล้ว
ระวังระวังระวัง
ทางนู้นทางนู้น
โอ้ยเมื่อกี้ไปถึงนู่นเลยสิงโตเลย
จริงเหรอ ซ้ายเหรอ ไอเนี่ยไม่ใช่แน่นอน
เอาล่ะเจอป้ายแล้วพี่ถ้าเจอป้ายนี่แสดงว่า
ไหนวะ
ใกล้ถึงแล้วโรงอาหารอยู่ไม่ไกลจากตรงนี้
พี่ พี่ พี่ถึงโรงอาหารแล้วนะ
โอ้โหตายแล้ว
Two hours later.
เออสี่สิบห้าองศาก็ได้
สี่สิบห้าองศาคือตรงนี้
อ่ะ
อ่าประมาณนั้นแหละ
ไหนวะ
อ๋อไม่นะอ่ะอ่ะเจอแล้วอันนี้เจอแล้ว
ไอ อันเนี้ยมันพื้น
เห็นไหม
อันนี้เจอแล้วอ่ะอันนี้เจอแล้ว
เห็นไหมเจอแล้ว
อัน
เฮ้ยจมูกเอ้ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยเอ้ยเจอ เอ้ยเจอบ้ามันอยู่ริมจมูกเลยโอ้
โอ้โห
โอ้โหมันไม่
โหหายใจ
อันนี้คือ
เจอได้ยังไง
เจ็บ
มันในนี้เหรอ
อ่ะ
ใช่ใช่พี่ว่าใช่
โอ้โห
โอ้ย
ประมาณแปดนาทีได้อะบอกเลย
อ่าใบเฟิร์นเท่าไหร่
มา
ใบเฟิร์นสามสิบเอ็ดวินาทีที่หนึ่งค่ะ
ขอแป้งห้าสิบแปดวินาทีค่ะ
สองนาทีแปดวิ โอ้โธ่ที่โหลดีรออะไร
ผมก็สามสิบห้าวิ
เดี๋ยวเราให้กำลังใจคนแพ้ดีกว่าค่ะเดี๋ยวไปดูดีกว่าว่าเครื่องเล่นสุดโหดของที่นี่คืออะไรไปเลย
ค่ะ ไป
ต้องบอกว่า พี่นะครับเป็นคนที่แพ้ก็โดนเครื่องเล่นที่โหดที่สุดนะครับในที่นี่เลยนะครับก็คือนี่นะครับ ม้าหมุนสองชั้นบอกเลยว่าอันนี้แบบโอ้โหน่ากลัวมากคือจริงๆเห็นไหมไม่มีใครกล้าขึ้นเลยปะมันโล่ง
ฮะไม่แฟร์ทุกคน
นะส่วนคนชนะนี่คือไปเล่นอะไรชิวๆแบบไวกิ้ง
ไม่เด็ด ไม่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 พี่อาร์
ไม่
นะครับ
เข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า
ไม่ไม่พี่
ไม่นี่มันน่ากลัวจริงๆเห็นปะไม่มีคนเล่นเนี่ยคือมันน่ากลัวเว้ยแต่ไวกิ้งคือคนเต็มเลยคือแบบเด็กเลิกเด็กเล่นชิวเลย
เอ้ยไม่ได้ป้า
อันนี้คือเข้าไปแล้วลำบาก
จริงจริงจริงเหรอพี่อันนี้จริงเหรอ
จริง
ชนะทำไมวะเนี่ย
ก็เดี๋ยวขอไปเล่นเครื่องเล่นสุดโหดก่อนแล้วกันนะครับแบบ
โอ้ย
น่ากลัวมาก สู้ๆนะ ตอนนี้น่ากลัวมาก น่ากลัวมากจริงๆว่ะ น่ากลัวจังโว้ย ทำไมแบบปิมดูแบบหน้าซีดๆอ่ะ
ว่าพี่ไม่ได้น่าซีดเป็นแค่สนุกสนุกสนุก
สนุกใช่ไหมปิม ขาสั่นๆนั่นเนี่ยเรา
ไหวไหม
มา
แค่นี้ชิวๆค่ะทุกคน
นี่เพิ่งเติมแป้งมา
อ๋อคือเติมแป้งมานะก็แบบขาวๆนิดนึง
ใช่ใช่
สรุปตามนี้ครับพี่เป็นผู้แพ้ครับก็ไปเล่นอะไรน่าเบื่อน่าเบื่อคนชนะก็เล่นอะไรสนุกสนุกนะครับก็อย่าลืมนะครับสำหรับกิจกรรมดีๆนะครับก็ไปพบกันได้เนี่ย FreeFire นะครับ
เย้
Let's go
มาเล่นกันเยอะๆนะคะ
สิบห้ากรกฎาคมฉลองหกปีรับไอเทมฟรีมากมาย
ทางท่าทางใหม่ปลุกพลังอล็อก
ผลึกคริสตัลท่าปักธงแคน
และไอเทมอีกเพียบ
ชวน
ชวนเพื่อนมาร่วม
ชวนเพื่อนมารวม
เพื่อนมาร่วมตี้
ตี้โหลด
ตี้
โหลดฟรีแล้ว
ฟรีแล้ว
แล้วไฟ
ไฟเออร์เลย